ดีค่ะ นี่นะคะ ทำข้าวต้มทรงเครื่องค่ะ อันนี้คือ ผัดหมูบดแล้วก็นี่ค่ะข้าวต้มทรงเครื่องเรานะคะ ต้มทรงเครื่องค่ะ มีแครอทมีข้าวเหนียวข้าวเจ้าใส่กันน้อยเดียวนะคะ ก็ใส่กุ้งลงไปด้วย นี่กุ้งก็สุกแล้ว พี่นะต้นกุ้งค่ะ ต้มทรงเครื่องมีกุ้งด้วยเห็นไหม ใส่กุ้งลงไปค่ะ ใส่กุ้ง เครื่อง ต้มทรงเครื่องค่ะต้มไว้นี่แหละ ต้มทรงเครื่องนะคะนี่ ซุป ใส่กุ้งใส่กุ้ง ต้มทรงเครื่อง ทรงเครื่องค่ะ มีหมู มีขิงนี่ใส่ลงไป ต้มทรงเครื่องค่ะ แล้วก็มี เจ้าไข่ <laughs> มีไข่ด้วยนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ด้วยนะคะ พอปิดไว้ ไข่นะนี่ ต้มทรงเครื่องของเราค่ะ อันนี้เราก็โรยหน้า ลงไป เสร็จแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้ว ต้มทรงเครื่อง ไฟอ่อนไว้ นะคะ ข้าวต้มทรงเครื่อง ก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เครื่องปรุงก็ มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวอย่างละ ครึ่งถ้วยน้ำพริก ครึ่งถ้วยน้ำพริกค่ะ แล้วก็ เอามาต้มให้สุกให้ข้าวสุก ใส่เกลือลงไปสัก1ช้อนกาแฟนะคะ แล้วก็ต้มเคี่ยวให้สุกเละอย่างเงี้ย แล้วก็มาผัดเครื่องอย่างนี้นะคะ ผัดเครื่องหมูต้มทำกระเทียมหั่นกระเทียมเจียว กระเทียมพริกไทยใส่ด้วยกันตำนะคะโขลกแล้วก็มาผัด แล้วก็มี อะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวจะลงในคลิปให้ดูนะคะว่าเครื่องปรุงของเรามีอะไรมั่งนะคะ เรามาอยู่ต่างแดนอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราต้อง ทำกินเองค่ะ อยากกินเราก็ต้องทำกินเอง เครื่องปรุงก็ปรุงง่ายๆค่ะ มีรสดีปรุงลงไป หอยนางรมใส่ลงไป ใส่ ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วน้ำซีอิ๊วนี่ค่ะ ซีอิ๊ว เด็กตาเด็กสมบูรณ์ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำง่ายๆนะคะ ทำไม่ยากค่ะทำไม่ยาก มันไม่ยากค่ะนะคะแล้วก็จะทำ จะลงในคลิปเขียนดูนะคะนะ อันนี้คือสูตรของแม่อ้อมเองค่ะทำกินง่ายๆค่ะที่บ้าน อยู่สวิตเซอร์แลนด์อร่อยถึงประเทศไทยเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ